เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการแจกรางวัล Screen Actor Guild Awards นะครับครั้งที่ สามสิบเอ็ด เมื่อเช้านี้ทาง Netflix นะครับใครยังไม่ได้ดูไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับ ความยาวประมาณ สอง ชั่วโมงหน่อยๆ แต่ถ้าไม่อยากเบื่อก็เลื่อนอีตรง Red Carpet หนึ่ง ชั่วโมงออกไปเลยนะครับ ไปดูในช่วงแจกรางวัลเลย รางวัลจะกระชับครับ เพราะว่าจะเน้นในเรื่องของดาราแล้วก็พิธีกรนะฮะคริสเตนเบลโอ้โหทำหน้าที่ได้ดีมาก การตัดต่อนะกิมมิกลูกเล่นทั้งหลายสนุกสนุกจริง ๆ ครับ แล้วก็มีแบบ เฮ้ย พลิกล็อกที่เราคุยกันนะครับ ดารานำชายยอดเยี่ยมเลยที่เข้าชิงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอเดรียนโบรดี้จาก The Brutalist เล่นได้ดีมากได้ลูกโลกทองคำด้วยทิโมธีชาโลเม่จาก A Complete Well Known นะครับแดเนียลเครกจาก Queer โคแมนโดมิงโกจาก Sing Sing แล้วก็ราฟไฟน์จาก Conclave ปรากฏว่าทิโมธีชาโลเม่ในบทของบ๊อบดีแลนได้รางวัลนี้เจ้าตัวแบบ เฮ้ยงงกูชนะได้ไงวะ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนดาราหญิงครับ เป็นไปตามโผคือเดมี่มัวร์นะครับ จากหนังเรื่อง The Substance ได้เป็น Female Actor in Leading Role หรือดารานำแสดงฝ่ายหญิงยอดเยี่ยมนะครับ โอ้โห คราวนี้ไปถึงออสการ์วันจันทร์ที่จะถึงนี้ สาม มีนา น่าจะสนุกแน่นอนได้ลุ้นกันแล้วว่าทิโมธีชาโลเม่ขวัญใจสาวๆ หรือเอเดรียนโบรดี้นะครับขวัญใจวัยคนนี้ <laughs> จะได้รางวัลนำชายยอดเยี่ยมหรือเปล่า แต่ยังไงก็ตามไปดู SAG ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ทาง Netflix กันได้เลยครับ ไม่รู้เขาจะให้อยู่กี่วันนะ รีบไปดูกันละกันครับ